ปัญญาตัวเนี้ย ทำให้ความคิดถูกได้ผิดได้ ความคิดถูกได้ผิดได้หมายถึงอะไร เพราะความเห็นของคน บางคนมีความเห็นถูก ก็มีการคิดถูกไปด้วยปัญญาก็ถูกไปด้วย ถ้าว่ามีความเห็นผิด แนวความคิดทางปัญญาก็ผิดไปด้วย ให้เราสังเกตเราเองว่า แต่ละวันแต่ละวันนั้น เรามีความคิดผิด กี่ครั้งกี่เปอร์เซ็นต์ เรามีความเห็นผิด กี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราบอกลบคูณหารส่วนตัวให้ได้ตัวนี้ พยายามให้เราตั้งหลักตัวสมาธิตัวนี้ คืออย่างน้อยให้มันจะ 60% ขึ้นไป จึงจะหักล้างความมิจฉาทิฏฐิตัวนี้ได้ ถ้า 50-50 เนี่ยก็ อยู่ตัว หักล้างกันไม่ลง เหตุนั้นเราพยายามฝึกตัวสมาธิความเห็นชอบ แต่ส่วนมากเราคำว่าสมาธิ ส่วนมากเราจะมีน้อยมาก ในตัวเราแต่ละคนน่ะมีถึง 5% ไหม เอาอย่างมากให้ก็ 10% ตัวสมาธิ แต่ความมิจฉาล่ะมีถึง 90% อะไรเกิดขึ้นกับตัวเรา ในความคิดความเห็นในการเข้าใจสิ่งต่างๆนั้นมันจะคลาดเคลื่อนไปเรื่อย นั่นมันจะเข้าข่ายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นไปมากกว่านี้ นี่ก็ว่า ชีวิตเราเกิดมาในยุคนี้สมัยนี้ ถือว่าเราโชคดี ที่เกิดมายุคนี้ได้พบพระพุทธศาสนา อุบัติเกิดขึ้นในโลก หลายคนที่เกิดมายุคนี้แล้วก็ตามแต่ก็โชคร้าย นั่นคือไม่สนใจในธรรมะปฏิบัติ ว่านะโมก็ไม่ไหว้ ว่าอรหังก็ไม่เป็นศีลห้าก็ไม่รู้จักทานศีลไม่รู้เรื่องเลย นี่ก็น่าเสียดายคนกลุ่มนั้น แต่พวกเรา ถือว่าโชคดีเป็นอย่างยิ่งแล้วล่ะ บำเพ็ญพันกุศลให้มากเอาไว้ คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ถ้าเราจะมาแบ่งเป็นหมวดหมู่ มีอยู่สองหมวดหมู่ด้วยกัน หมวดหมู่หนึ่งเรียกว่าโยคาวจร อีกหมวดหมู่หนึ่งเรียกว่ากามาวจร หมวดหมู่ที่เป็นโยคาวจรนั้น พระองค์เจ้าสอนเฉพาะบุคคลที่พร้อมแล้วซึ่งบารมี อดีตที่ผ่านมาเขาเหล่านั้นคนคนนั้น เคยบำเพ็ญบารมีมาแล้ว สมควรแล้วล่ะว่าเขาจะได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้าขั้นใดขั้นหนึ่ง อย่างน้อยเป็นคุณธรรมพระโสดาบันขึ้นไป พระองค์เจ้าก็ต้องให้ธรรมะท่านเหล่านี้เป็นพิเศษ ธรรมะพระองค์เจ้าสอนท่านเหล่านี้เหล่านั้น จะเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน แตกต่างกันไป แตกต่างกันเพราะอะไร เพราะบุญกุศลแต่ละคนสร้างมาไม่เหมือนกัน เมื่อบุคคลสร้างบารมีมาอย่างนี้ พระองค์เจ้าก็ให้อุบายธรรมะปฏิบัติอย่างนี้ เมื่อบุคคลนั้นปฏิบัติ สร้างบารมีมาอย่างนั้น ก็จะให้อุบายธรรมะปฏิบัติเป็นอย่างนั้นไป เหมือนบุคคลที่ไปโรงพยาบาล ที่นั่งอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยเป็นร้อยๆคน ไปโรงพยาบาล ไปทุกโรงพยาบาลก็แล้วกันแยกทางกันไป ไปให้หมอตรวจดูสิ เมื่อหมอตรวจแล้วเนี่ยหมอจะให้ยามาเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะโรคของคนไม่เหมือนกัน อันนี้ฉันใด พระองค์เจ้าให้ธรรมะแก่บุคคลนั้นไม่ใช่ว่าจะให้ธรรมะเหมือนกันทั้งหมด เว้นเสียแต่ว่าผู้มีนิสัยวาสนาบารมีมาสร้างมาบำเพ็ญมาเหมือนกัน ธรรมะจะเหมือนกัน ฉะนั้นครั้งพุทธกาลมีคนบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นจำนวนมากก็เพราะเหล่านี้ พระองค์เจ้าให้ธรรมะตรงประเด็น ตรงกับนิสัยของบุคคลที่บำเพ็ญมาในอดีต สมมติว่า วันวานเนี้ย เขาตักน้ำใส่ตุ่ม ยังไม่เต็ม ยังเหลือจะประมาณตุ่มสองสักถังสองถังก็เต็มตุ่มละแต่โอกาสมันหมดสภาพไปมันคือตายไปละ คือค่ำคืนมืดแล้วก็ดี พอตื่นเช้ามาพระเจ้าบอกว่าเธอจงไปตักน้ำใส่ตุ่มนั่นนะ พระเจ้าก็บอกอย่างนั้น เมื่อเขาตักน้ำใส่ตุ่มนั่นแล้ว เขาเทใส่ตุ่มกับถังสองถังก็เต็มใช่แล้วนะ แล้วมันง่ายไหมล่ะ นั่นคือตักน้ำใหม่ใส่ตุ่มเก่า ผูกกับตุ่มเก่ามันก็เต็มได้ง่าย นี่ครั้งพุทธกาล เหตุนั้นครั้งพุทธกาลจึงมีคนบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นจำนวนมากเพราะอย่างนี้ เห็นพระพุทธเจ้านะบอกคนเหล่านั้น บำเพ็ญบารมีให้ต่อเชื่อมกันกับบารมีเก่า ให้ตรงประเด็นกัน เชื่อมโยงกันได้ เขาก็ปฏิบัติไปก็ไม่กี่นาทีบรรลุเป็นพระอริยเจ้าเท่านั้นเอง คือญาณอันเนี้ยมันมีเฉพาะพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้น บรรดาสาวกอรหันต์ไม่มีญาณส่วนนี้ จึงบอกไม่ได้ว่าใครไปสร้างบารมีมาอย่างไร อันเนี้ย สมมติว่ายุคนี้สมัยนี้ มีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกสยุคนี้สมัยนี้ คนจะบรรลุเป็นพระอริยเจ้ามากทีเดียว เพราะว่าทุกคนยุคนี้สร้างบารมีมาพร้อมแล้ว อย่างน้อยก็ต้องคุมธรรมพระโสดาบันตั้งเป็นหลักไว้หมด หรือหลายคนจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แต่ก็เสียดายแต่ว่าไม่มีใครบอกให้ มาปฏิบัติอย่างไรจะเชื่อมโยงกับบารมีเก่าเราให้ได้นะอันนั้นแหละเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมากทีเดียว ให้อ่านประวัติข้างพุทธกาลบ้างเลย เราจะรู้ คำสอนของพระพุทธเจ้าให้อุบายธรรมะปฏิบัติ สอนบุคคลในยุคข้างพุทธกาลไม่เหมือนกันก็เพราะบารมีสร้างมาไม่เหมือนกัน หรือมันเราไป ตรวจ โรคให้หมอตรวจโรคให้แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยหลายคนไปพร้อมกันยาให้มาไม่เหมือนกันกับเพราะโรคไม่เหมือนกันนั่นเอง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ให้อุบายคิดเอาไว้ ให้เราสำนึกใหม่ ไม่ใช่ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งหมด เมื่อปฏิบัติแล้วจะเป็นมรรคผลนิพพานทั้งหมดมันไม่ใช่ มันเป็นได้บางคน บางคน ผูกธรรมะหมดนี้ เขาว่ารางเนื้อชอบรางยา มันก็เป็นได้อย่างนั้น คำสอนของพระพุทธเจ้าดีทุกข้อ ดีทุกหมวด แต่เราจะนำมาปฏิบัติให้ถูกกับบารมีตัวเองทำได้ไหม อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมาก เหตุนั้นจะมีคำถามว่า จะทำอย่างไรเราจะรู้ว่าบารมีเราสร้างมาอย่างไร อันนี้ เรื่องอจินไตยของพระอริยเจ้าหรือปุถุชนจะรู้ได้ ยังไงเสียก็ต้องสุ่มเดา เดากันไปเดากันมา ธรรมะบทนี้ไม่ถูกกับธาตุขันธ์ไม่ถูกจิตใจเราเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถูกของจริงแล้วนะ เหมือนกับตำรวจนะ มันมีคอมมิวนิสต์มันมีคนปองร้ายเอาระเบิดไปฝังไว้ที่ต่างๆทีนี้ตำรวจเขาเนี่ยเขาจะทำยังไงจะไปเห็นได้ว่าเขาฝังไว้ตรงไหน เขาจะมีเรดาร์ มีเครื่องวัดมีเครื่องสำรวจ เขาถือไปแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมา เมื่อไปถึงจุดที่มีระเบิดปั๊บมันจะสัญญาณมันจะบอกมันจะมีเสียงเกิดขึ้นหรือมันจะมีไฟกระพริบขึ้นมา นั่นแหละคือจุดนั้นแหละเป็นที่ทุ่นระเบิดอยู่แล้ว มันจะบอกสื่อทันทีว่าคือตรงกัน นี่ฉันใด ธรรมะปฏิบัติที่เราปฏิบัติไปมันที่สมไปสมมาสมไปสมมา มันไปตรงกับบารมีเก่าที่เราสร้างมาปั๊บมันจะดูดวูบอยู่หากันทันที จะรู้แล้วว่า อุบายธรรมะใหม่กับธรรมะเก่าเราเคยสร้างมา ถึงกันแล้ว จ่อกันแล้ว มันจะดูดกันทันทีเราจะปฏิบัติต่อเนื่องกันไปทันทีอุบายนั้น พอสุดท้ายก็เป็นพระอริยเจ้าขึ้นไป แต่อุบายการหาอย่างนี้เราเคยหาไหมไม่เคยหา นั่งอยู่เฉยๆ